สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำมาเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับยังเป็นฟุตบอลทีมชาติทั้งยูโรและโคปาอเมริกานะครับไปเริ่มที่เวลา 2:00 ครับนัดสุดท้ายในกลุ่ม C ครับเดนมาร์กรองจ่าฝูงเจอกับเซอร์เบียทีมบ๊วยนะครับเดนมาร์กมี2แต้ม จากการเสมอ2นัดเกมล่าสุดเสมออังกฤษมา 1-1 ยังมีลุ้นเข้ารอบนะครับแกนหลักก็มอร์เทนฮูมันเปียฮอยเบียนะครับแนวรุกคริสเตียนอีริกเซนรัสมุสฮอยลุนครับในขณะที่เซอร์เบียมีแต้มเดียวจากการเสมอสโลวีเนียมา 1-1 นะครับเซอร์เกมิลินโควิดซาวิดดูซานทาดิตอเล็กซานดรามิโตรวิชดูซานวลาโฮวิชนะครับเป็นตัวหลักเจอผลล่าสุดคือเกมอุ่นเครื่องเมื่อ2ปีก่อนเดนมาร์กถล่ม 3-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เดนมาร์กเป็นต่อครับเอาง่ายๆถ้าเสมอเนี่ยมีโอกาสแม่ตกทั้งคู่เหมือนกันนะครับเกมแบบนี้น่าวัดใจเดนมาร์กครับคือมันต้องมีทีมชนะนะครับถึงมีโอกาสเข้ารอบเดนมาร์กมีโอกาสสูงที่จะเบียดได้คู่นี้เชียร์เดนมาร์กดีกว่านะครับ ขยับไปที่อีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันครับอังกฤษจ่าฝูงจะเจอกับสโลเวเนียครับอังกฤษมี4แต้มชนะ1เสมอ1มาเกมล่าสุดเสมอเดนมาร์กมา 1-1 นะครับแกเรตเซาเกตจะจัดทัพยังไงครับเพราะว่าฟอร์มถือว่ายังไม่เข้าตานะครับด้านกลางเนี่ยเทรนต์อาจจะถูก drop บ้างแล้วก็เป็นคอบบี้เมนูบ้างนะครับดีแคนไรท์แนวรุกเบลลิงแฮมโฟเดนซาก้าแฮร์รี่เคนเหมือนเดิมในขณะที่สโลวีเนียครับก็มี2แต้มจากการเสมอ2นัดเกมล่าสุดเสมอเซอร์เบียมา 1-1 ก็แกนหลักๆก็มีเบนจามินเชสโกอันดัสปอร่าเบนจามินเวอร์บีกพวกนี้ครับที่เป็นตัวเลือกนะครับยานโอบลักเป็นประตูอย่างนี้ครับเจอผลล่าสุดคือบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกก็ บ้านอังกฤษชนะ 1-0 นะครับบ้านสโลเวเนียจบ 0-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองอังกฤษเป็นต่อเยอะมากนะครับเอาง่ายๆอังกฤษเนี่ย จริงๆเสมอก็เข้ารอบเลยนะครับเพียงแต่ว่าตามหน้าเสืออังกฤษจะต้องยิง2ลูกยังน่าวัดใจอังกฤษนะครับผมมองว่ายิงถึงครับจะชนะจะโชว์ฟอร์มดีสุดสักทีครับจะชนะสโลเวเนียขาดถึง2ลูกครับปิดท้ายช่วงเช้าไปที่เวลา 8 โมงเช้านะครับไปดูฟุตบอลโคปาอเมริกา นัดที่ 2 ในกลุ่ม A ครับอาร์เจนตินาเจอกับชิลีนะครับอาร์เจนเนี่ยนัดแรกชนะแคนาดามา 2-0 ครับดาวดังชุดนี้ก็อังเคิลดิมาเรียโรดิโกเดอปอลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ข้างหน้าก็ฮูเลียนอาวาเลสลิโอเนลเมสซี่เลาตาโรมาติเนสนะครับในขณะที่ชิลีเกมล่าสุดเนี่ยเสมอมานะครับทำให้มีแค่แต้มเดียวครับตัวหลักๆก็มาเซลิโนนูเนสอเล็กซิสซานเชสเอดูอาโดวากัสนะครับเจอกันหนล่าสุดคือบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกตอนนั้นอาร์เจนตินาบุกชนะ 2-1 ในเกมล่าสุดนะครับคู่นี้ก่อนเกมอาร์เจนตินาเป็นต่อพอสมควรครับดูแล้วเนี่ยแม่ชิลีเอาง่ายๆมีดาวดังก็เป็นพวกที่โรยลาไปแล้วนะครับอย่างอเล็กซิสซานเชสในขณะที่อาร์เจนตินามาเต็มจริงๆนะครับดูแล้วเนี่ยชิลีต้านไม่อยู่ครับอาร์เจนการันตีชนะแน่ไปลุ้นเม็ด2เชียร์อาร์เจนตินานะครับสรุป3คู่ชอบไปที่เดนมาร์กอังกฤษและอาร์เจนตินาครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของไซก้อยนะครับสวัสดีครับ